สวัสดีครับ สามารถครับ วันนี้เราจะพามาชมที่ดินภายในโครงการสวนมะลิ หกสิบ ไร่แล้วนะครับ นี่คือแปลงตัวอย่างของ กลุ่มสามนะครับ แปลงตัวอย่างแปลงสาธิตนะครับ นี่เราจะให้ชมแปลงตัวอย่างของ อ่ากลุ่มสาธิตกลุ่ม กลุ่มสามนะครับ บริเวณนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ แปลงตัวอย่างแปลงสาธิตของกลุ่มสามนะครับ พื้นที่ตรงนี้อยู่ที่ ร้อยกว่าตารางวานะครับ สามารถปลูกอะไรได้บ้างนี่นะครับฝั่งนี้ก็ปลูกมะเขือ ปลูกมะเขือนะครับ ของแปลงตัวอย่างแปลงสาธิตของกลุ่มสามนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงสาธิตของกลุ่มสามของกลุ่มพี่เอก นี่นะครับ สวยงามครับรอติดตามเร็วๆนี้นะครับเราจะเปิดให้ชมโครงการภายในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ รอติดตามนะครับแปลงเกษตรแปลงสาธิตของกลุ่มที่ กลุ่มที่สามนะครับคอนเซปต์สวนปันสุขนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมแปลงแปลงเกษตรสาธิต ของกลุ่มหนึ่งนะครับของพี่สุวัสด์ครับ และนี่คือแปลงเกษตรตัวอย่างของกลุ่มที่หนึ่งนะครับกลุ่มของพี่สุวัสด์และก็ก็ทีมงานนะครับ นี่คือบรรยากาศภายในแปลงของกลุ่มสาธิตกลุ่มหนึ่งนะครับ สวยงามครับมีแต่งสวนเป็นรูปเลขเก้านะครับตามรอยพ่อหลวงนะครับ อ่าแล้วก็มีกระท่อมนะครับกระท่อมในพื้นที่ จัดสวนสวยงามมากครับ นี่นะครับ บริเวณพื้นที่ อ่าร้อยกว่าตารางวานะครับสามารถทำอะไรได้เยอะแยะหลายอย่างเลยนะครับ ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ผลปลูกมะนาวปลูกดอกไม้สวยๆหรือจะปลูกบ้านด้านหลังนะครับ เรามีอ่าด้านหลังเราเป็นคลองนะครับ คลองลำรางสาธารณะนะครับมีน้ำใช้ในการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับ รอติดตามนะครับเราจะเปิดให้ชมเร็วๆนี้นะครับเดือนกรกฎาคมครับ เดี๋ยวเราไปดูอ่าแปลงสาธิตแปลงเกษตรกลุ่มที่สองนะครับ แปลงต่อไปนะครับเชิญชมนะครับ สามารถครับ เห็นไหมฝั่งนู้นเขาเฮฮากันหมดเลย กลุ่มสาสาธิตกลุ่มสองนะครับ
อ่า
กำลังทำกระท่อมกันอยู่นะครับ รอติดตามไวๆนี้นะครับ
อ่า
สวยงามแน่นอน
อันนี้จะเป็นแปลงสาธิตของทีมสองค่ะ ตอนนี้ค่ะ อ่า เซลล์ในทีมแปดแปดนะคะ นี่ค่ะพี่สมจิตค่ะ
สู้ๆ
<laughs> ใกล้เสร็จแล้วค่ะอันค่ะ
ใกล้แล้วจ้าใกล้แล้ว
อันนี้ค่ะกำลังลงต้นไม้กันค่ะ อันนี้จะเป็นซุ้มนะคะ นั่นคุณเม้งค่ะ นี่ค่ะ เดินเข้าไปนี่ ดอกไม้สวยๆนะคะ พี่เหมค่ะ กำลังลงต้นไม้ค่ะ
กำลังใจไม่อยากได้อยากได้กำลังกาย
นี่ค่ะ
กำลังแรง
ในทีมเราค่ะนี่พี่รัชตีนะคะนี่ถือค้อนค่ะกำลังทำงานค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นกระต๊อบกันนะคะกำลังมุงหลังคากันค่ะ ตอนนี้ นี่ค่ะ ทำกันตั้งแต่ตอนเช้านะคะ วันนี้มากันครบทีมนะคะ น้องเคิร์ดกำลังเลื่อยเลย นี่คุณสนคุณเม้งนะคะ อ่า อันนี้พี่ปัดนะคะ นี่ค่ะ พี่ละไมพี่สพี่สามารถนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ